ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตมีประชาชนสนใจกว่า สองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก คน รวม สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก บัญชี มีผู้ได้รับการช่วยเหลือแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบหก บัญชี นางธัญนิตนิยมการ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินสองธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.เปิดเผยว่าตามที่ธปท.สำนักงานศาลยุติธรรมและกรมบังคับคดีร่วมกันจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนให้ความสนใจเข้ามาลงทะเบียนจำนวน สองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก คน หรือ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก บัญชี ซึ่งปัจจุบันผู้ให้บริการอยู่ระหว่างเร่งติดต่อรวมทั้งตรวจสอบสถานะและทยอยแจ้งผลเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยภาพรวมของการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นพบว่ากลุ่มลูกหนี้ที่เข้าเงื่อนไขณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอยู่จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบหก บัญชีนอกจากนี้ทางธปท.ได้รับข้อแนะนำจากหลายภาคส่วนให้จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สำหรับสินเชื่อประเภทอื่นเพิ่มเติมปัจจุบันธปท.อยู่ระหว่างการพิจารณาและการหารือร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สำหรับสินเชื่อเช่าซื้อเพิ่มเติมซึ่งอาจจะเริ่มในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เมื่อรายละเอียดต่างๆมีความชัดเจนแล้วจะได้ชี้แจงให้ทราบต่อไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะเอกชนค้านมาตรการล็อกดาวน์ชี้ไม่ใช่ทางออกช่วยลดติดโควิดแนะนำปิดพื้นที่เสี่ยงผับบาร์จำกัดการเดินทาง นางสาวกัญญาภัคตันติพิพัฒน์พงศ์ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรท.เปิดเผยว่าการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้สบค.เตรียมพิจารณายกระดับควบคุมพื้นที่และหากออกมาเป็นในรูปแบบของการล็อกดาวน์ส่วนตัวไม่เห็นด้วยเพราะตอนนี้ธุรกิจส่วนใหญ่ยังบอบช้ำจากการที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์ในรอบที่แล้วหลายคนไม่มีรายได้เข้าไปเลี้ยงธุรกิจทำให้ต้องเลิกจ้างพนักงานจนสุดท้ายปิดกิจการในที่สุดอีกทั้งการประกาศล็อกดาวน์ในตอนนี้ถือว่าช้าไปแล้วเพราะเชื้อได้กระจายตัวไปในหลายพื้นที่ หากต้องการจะควบคุมควรเลือกปิดในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ เช่น ผับ บาร์ ซึ่งเป็นต้นตอของการเกิดโรค แต่ตอนนี้รัฐทำได้เพียงประกาศปิดแค่บางแห่งเท่านั้น และการเข้าควบคุมเวลาเปิดปิดร้านอาหาร ไม่ได้ช่วยให้ลดการแพร่เชื้อได้ นอกจากนี้การเดินทางคืออีกปัจจัยที่ก่อให้เกิดการระบาด ดังนั้นหากจำกัดการเดินทางในช่วงนี้จะสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน ส่วนตัวเชื่อว่าจะช่วยลดการติดเชื้อได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดหนึ่งในห้าคว้าทุนยูเนสโกอันเนวอกช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้รับทุนการศึกษาจาก ยูนิโก ยูนิวอร์ค ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของยูเนสโกด้านอาชีวศึกษาให้ดำเนินโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ผู้ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยเปิดรับข้อเสนอโครงการจาก หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกให้ยื่นเพื่อรับพิจารณาและคัดเลือกให้เหลือ ห้า ประเทศเพื่อรับทุน ผลการพิจารณาปรากฏว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้รับเลือกเป็นหนึ่งในห้าประเทศให้ดำเนินโครงการตามข้อเสนอและยังได้รับความร่วมมือจากพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีหรือววชิระเมธีและชาวบ้านในการพัฒนาวิชาชีพเป็นอย่างดีด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนท์นิยมผลคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมที่ปรึกษาโครงการกล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบทั่วโลกโดยเฉพาะในตลาดแรงงานที่มีการปิดตัวปรับลดค่าแรงและเลิกจ้างในฐานะสถาบันการศึกษาสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าวได้ด้วยการจัดให้มีการฝึกอบรมระยะสั้นให้ตอบสนองต่อความต้องการเร่งด่วนสำหรับแรงงานให้ได้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาเสริมสร้างความพร้อมของตัวเองสำหรับภาวะวิกฤตซึ่งตรงกับแนวคิดและการดำเนินงานของยูเนสโก ยูนิวอร์กจึงได้รับการสนับสนุนยื่นข้อเสนอจนกระทั่งได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ณัฐพล ดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
สศค สรุปภาวะเศรษฐกิจไทยจับจ่ายสงกรานต์ผลกระทบโควิดรอบใหม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ชี้ผลกระทบโควิดกระทบหลายภาคส่วนรอลุ้นมาตรการรัฐช่วยพยุง นางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสศคเปิดเผยว่าทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเตรียมประเมินภาพรวมเศรษฐกิจไทยและจะสรุปแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้โดยมองว่าการจับจ่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้คงไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมาเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบใหม่โดยล่าสุดในขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลว่าแตกต่างจากเดิมลดลงไปมากน้อยเพียงใดขณะที่ผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ต้องประเมินเช่นกันโดยเฉพาะมาตรการของภาครัฐในการควบคุมหลังผ่านเทศกาลสงกรานต์ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะกรมอนามัยเปิดผลสำรวจชี้ประชาชนกังวลสถานการณ์การแพร่ระบาดคลัสเตอร์สถานบันเทิงสูงโดยเฉพาะการปกปิดไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อพบประชาชนอยากฉีดวัคซีนมากขึ้น นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่าจากผลการสำรวจของอนามัยโพลระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อประเด็นความกังวลของประชาชนต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จากคลัสเตอร์สถานบันเทิงจำนวนกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก คน พบว่าร้อยละ หกสิบสองจุดหนึ่ง ประชาชนส่วนใหญ่มีความรู้สึกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดในระดับมากและร้อยละ สองจุดเก้า ยังไม่มีความกังวลทั้งนี้เรื่องที่ประชาชนกังวลมากที่สุดได้แก่ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กังวลเรื่องการปกปิดไทม์ไลน์ของคนที่มีประวัติไปสถานบันเทิงรองลงมาร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสี่ คือสถานบันเทิงในบางจังหวัดยังเปิดให้บริการซึ่งอาจเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อและลำดับสุดท้ายร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ประชาชนกลัวติดเชื้อจากคนที่มีประวัติไปสถานบันเทิงสำหรับประเด็นด้านสังคมที่ประชาชนกังวลได้แก่ว่างงานขาดรายได้ร้อยละหกและเศรษฐกิจซบเซาร้อยละ สามจุดแปดนอกจากนี้ผลสำรวจยังพบว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของคลัสเตอร์สถานบันเทิงหนุนให้ประชาชนร้อยละ สี่สิบสอง ที่จากเดิมไม่อยากฉีดวัคซีนเปลี่ยนมามีความต้องการฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นขณะที่ร้อยละ สามสิบสามจุดสาม ยังไม่แน่ใจว่าจะฉีดวัคซีนดีหรือไม่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รองผู้กำกับการสืบสวนสน.มีนบุรีสั่งการให้ตำรวจสน.มีนบุรีทุกนายเข้าตรวจเชื้อกักตัว สิบสี่ วันหลังพบรองสารวัตรสอบสวนติดเชื้อโควิด สิบเก้า พันตำรวจโทธนาวินกาญจนวิพาทรองผู้กำกับการสืบสวนสน.มีนบุรีปฏิบัติราชการแทนผู้กำกับสน.มีนบุรีมีหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตมีนบุรีเพื่อรายงานผลการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาลตำรวจระบุว่าร้อยตำรวจเอกอนันต์ศรีเนตรรองสารวัตรสืบสวนสน.มีนบุรีปฏิบัติหน้าที่ในช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมและระดมหมายจับค้างเก่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบสวนและติดตามจับกุมผู้ต้องหาในหลายพื้นที่และได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผลการตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อสวัสดิการข้าราชการตำรวจและครอบครัวเป็นไปตามมาตรการป้องกันความเสี่ยงของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดสน.มีนบุรีทุกนายกักตัวและเข้ารับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปให้เสร็จสิ้นโดยเร็วและจะรายงานผลการตรวจให้ทราบเป็นลายลักษณ์อักษรต่อไปทางด้านของพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลกฤตพิทยบูรณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกระจายทุกภาคส่วนและพบการระบาดเกือบทุกจังหวัดรวมถึงมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนรวมทั้งครอบครัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายราย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สมาคมธนาคารไทยให้ธนาคารพิจารณาเปิดปิดบางสาขาชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงโควิด สิบเก้า สูงสมาคมธนาคารไทยออกประกาศเรื่องการเปิดปิดสาขาธนาคารพาณิชย์เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า โดยระบุว่าเพื่อความต่อเนื่องของการให้บริการสาขาและลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นั้นทางสมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกได้มีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับงานบริการสาขาตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้แก่หนึ่ง ธนาคารอาจพิจารณาปิดสาขาบางแห่งชั่วคราวสำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการแพร่ระบาดตามประกาศของจังหวัดหรือรัฐบาลซึ่งลูกค้ายังคงสามารถใช้บริการที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์ได้ตามปกติทั้งนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบรายชื่อสาขาที่ปิดการบริการทางเว็บไซต์ของแต่ละธนาคาร สอง ปรับเวลาปิดสาขาทั่วประเทศเริ่มในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยสาขาในห้างสาขาที่เปิดให้บริการ เจ็ด วันปิดไม่เกินเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสาขาภายนอกปิดไม่เกินเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สาม จำกัดช่องให้บริการและจำกัดจำนวนลูกค้าในสาขาเพื่อเว้นระยะห่างที่เหมาะสม สี่ กรณีสาขาใดมีพนักงานหรือลูกค้าติดเชื้อเข้าใช้บริการให้แต่ละธนาคารปิดเพื่อพ่นฆ่าเชื้อทันทีและเปิดทำการเมื่อเสร็จสิ้นพนักงานที่สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยให้ตรวจเชื้อและทำการกักตนเองในที่พักทันทีในระยะเวลาตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขจัดให้มีพนักงานปฏิบัติงานทดแทนซึ่งเป็นพนักงานที่ไม่มีความเกี่ยวข้องสัมผัสเชื้อเข้าปฏิบัติหน้าที่แทนมาตรการดังกล่าวเป็นไปเพื่อความปลอดภัยของพนักงานและลูกค้าเป็นสำคัญรวมทั้งเป็นการร่วมมือกับภาครัฐในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยโดยธนาคารจะกลับมาให้บริการตามปกติโดยเร็วที่สุดเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สบส.เตรียมดำเนินการกับสถานพยาบาลแถวบางนาไม่ส่งต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.กล่าวว่าได้รับการแจ้งว่าคลินิกตรวจผู้ป่วยไม่ดำเนินการดูแลผู้ป่วยต่อให้หาเตียงเองทำให้ผู้ป่วยต้องเดินทางและมีความเสี่ยงทำให้ยากลำบากในการควบคุมสบส.ออกประกาศกำหนดให้คลินิกและโรงพยาบาลทุกแห่งต้องมีระบบให้คำปรึกษากับคนไข้และต้องเป็นคลินิกที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และเมื่อทราบว่าผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อต้องแจ้งผลต่อกรมควบคุมโรคด้วยหากสถานพยาบาลไม่ดำเนินการตามกฎหมายมีโทษเพื่อคุ้มครองประชาชนขณะนี้พบสถานพยาบาลแถวบางนาไม่ได้ดูแลผู้ป่วยเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการอยู่เหตุในลักษณะดังกล่าวมีส่วนน้อยเพราะมีการประชุมและจัดสรรบริหารเตียงให้เพียงพอรองรับผู้ป่วยกรณีผลตรวจที่คลินิกเอกชนจะได้รับความน่าเชื่อถือหรือไม่นายแพทย์ธเรศขอให้ประชาชนไปตรวจที่คลินิกที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนื่องจากมีมาตรฐานและผลที่น่าเชื่อถือได้มีการให้คำแนะนำหากติดเชื้อมีการประสานโรงพยาบาลส่งต่อให้ หากไปเจอคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐานผลไม่แน่นอน หากประชาชนเจอคลินิกที่ทำผิด ขอให้แจ้งสบส หนึ่งสี่สองหก ในการรองรับผู้ป่วยไม่มีอาการหรือผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้นย้ายมาพักนายแพทย์ธเรศยืนยันว่าเพียงพอที่จะรองรับผู้ป่วย ตอนนี้มีการขึ้นทะเบียนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้ว ยี่สิบสาม แห่ง จำนวน สี่พันเก้าร้อย เตียง เป็นทางเลือกที่สำคัญคู่กับโรงพยาบาลสนาม มีผู้ป่วยเข้าพักดูอาการแล้วประมาณ สองพัน เตียง เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นจากการคาดการณ์วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน จะต้องเพิ่มเตียงให้ได้ ห้าพัน เตียง ใน Hospitel มีแพทย์หนึ่งคน พยาบาลหนึ่งคน ดูแลผู้ป่วย ยี่สิบ เตียง หากผู้ป่วยมีอาการมากขึ้น จะส่งกลับไปที่โรงพยาบาลพี่เลี้ยงของ Hospitel รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ย้ำเดินหน้ารับนักเรียนตามแผนเดิม ส่งหนังสือด่วนถึงทุกเขตยึดมาตรการสาธารณสุข ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐเปิดเผยว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ ได้ประกาศรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยป หนึ่ง สมัครวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับฉลากวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ประกาศผลและรายงานตัววันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน มอบตัววันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ม หนึ่ง สมัครวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายน สอบวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ประกาศผลวันที่ ห้า พฤษภาคม และมอบตัวในวันที่ แปด พฤษภาคมม สี่ สมัครวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายน สอบในวันที่ สอง พฤษภาคม ประกาศผลวันที่ หก พฤษภาคม และมอบตัววันที่ เก้า พฤษภาคมนั้น เท่าที่ติดตามการดำเนินงานในเรื่องดังกล่าว ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบปัญหาหรือเรื่องร้องเรียนใดๆ และยังไม่มีเรื่องใดที่ต้องน่ากังวล เป้าหมายสุดท้ายที่ทุกสพท.และโรงเรียนจะต้องทำให้ได้คือต้องจัดสรรที่เรียนให้กับเด็กนักเรียนทุกคนและสพท.ยืนยันมาตลอดว่าเด็กนักเรียนทุกคนจะต้องมีที่เรียน เพียงแต่ต้องไม่เลือกว่าเป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงเท่านั้น สพท.จะพยายามเกลี่ยเด็กไปยังโรงเรียนใกล้เคียงกับโรงเรียนที่เลือกไว้ ส่วนกรณีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้จะส่งผลต่อการสมัครและสอบของนักเรียนหรือไม่นั้น รองเลขาธิการกพฐ.กล่าวว่า สพท.ได้ส่งหนังสือด่วนที่สุดเรื่องการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศแล้ว โดยย้ำให้โรงเรียนดำเนินการรับนักเรียนตามปฏิทินที่กำหนดหากจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ให้ยึดปฏิบัติตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดให้ความเห็นชอบ กรณีที่โรงเรียนมีการจัดสอบ ได้กำชับทุกสพท.ทั่วประเทศ ดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรุงเทพมหานครแจ้งประชาชนหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่มีเตียงในโรงพยาบาล โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่งสามสามศูนย์ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า กรุงเทพมหานครร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการบริหารจัดการเตียงในโรงพยาบาลเพื่อรองรับการนอนพักรักษาตัวสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งการเน้นย้ำช่องทางในการติดต่อสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันผลติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีเตียงนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลผ่านสายด่วนกรมการแพทย์ หนึ่งหกหกแปด สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หนึ่งหกหกเก้า หรือสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งนี้ผู้ติดเชื้อจะต้องแยกตัวเองจากผู้อื่นเป็นเวลา สิบ วัน กรณีอยู่บ้านกับครอบครัวใหญ่ ควรต้องแยกห้องนอนออกจากคนอื่นในบ้านให้เป็นสัดส่วน ไม่กินอาหารร่วมกับผู้อื่นในบ้าน แยกขยะเพราะขยะจากผู้ติดเชื้อถือเป็นขยะติดเชื้อ แยกห้องน้ำหากไม่สามารถแยกห้องน้ำได้จริงๆ ให้ผู้ติดเชื้อใช้ห้องน้ำเป็นคนสุดท้าย และล้างห้องน้ำทุกครั้งหลังใช้งาน จุดที่ควรระวังมากเป็นพิเศษคืออ่างล้างหน้าและโถปัสสาวะ กรณีอยู่บ้านคนเดียวหรือคอนโดมิเนียม ใช้ชีวิตได้ตามปกติภายในบ้านใช้บริการ เดลิเวอรี่ ได้แต่ต้องใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับพนักงานที่มาส่ง และล้างมือบ่อยๆ สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม ควรแจ้งนิติบุคคลเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้พื้นที่ส่วนกลาง นอกจากนี้กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการเตรียมพร้อมเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร รวมทั้งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลโรงแรมเพิ่มเติมทั้งนี้ประชาชนสามารถติดต่อสายด่วนที่ใช้อำนวยความสะดวกและให้คำปรึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่สายด่วนสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า สาม หรือ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานยืนหนึ่งกลุ่มราชมงคลจากการจัดอันดับของ ไซมาโก Institution Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์ ลิ้มไขแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เปิดเผยว่าผลจากการจัดอันดับ SCImago Institution Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งวัดผลจากข้อมูลจำนวนผลงานการตีพิมพ์ เผยแพร่ และการถูกอ้างอิงในฐานข้อมูล Scopus จากสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาทั่วโลก เดือนกุมภาพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านเว็บไซต์ scimago ดอท คอม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า ของประเทศไทย ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และอยู่ในอันดับที่ แปดร้อยยี่สิบหก ของโลก ซึ่งในปีนี้องค์กรที่ได้รับการจัดอันดับของโลกที่เป็นมหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษา องค์กรทั้งภาครัฐและองค์กรอื่นๆ จากทั่วโลกมีทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสาม แห่ง ซึ่งมีเกณฑ์ในการพิจารณาจากผลงาน สาม ด้านดังนี้ด้านการวิจัย มทรอีสานติดอันดับที่ ยี่สิบ ของประเทศไทย และอันดับที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า ของโลก ด้านนวัตกรรม มทรอีสานติดอันดับที่ ยี่สิบสาม ของไทย และอันดับที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ของโลก ด้านผลกระทบต่อสังคม มทรอีสานติดอันดับที่ สิบเจ็ด ของไทย และอันดับที่ สองร้อยห้าสิบ ของโลกนับว่าผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยมีแนวโน้มการพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากการกำกับดูแลจากสภามหาวิทยาลัย โดยศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์สุรเกียรติเสถียรไทย นายกสภามหาวิทยาลัย และคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิในการผลักดันนโยบายด้านการพัฒนากำลังคน การวิจัย และนวัตกรรมต่างๆ อีกทั้งยังเป็นผลงานมาจากคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทั้งด้านการสอนควบคู่ไปกับการสร้างผลงานวิจัย การสร้างนวัตกรรม ให้สามารถตีพิมพ์ และเผยแพร่สู่สาธารณชน เพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศอย่างดีเยี่ยม อย่างไรก็ตาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ยังคงมุ่งมั่นสร้างบัณฑิตให้ตรงตามความต้องการของภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์ สิบ ยุทธศาสตร์ของประเทศ และยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนางานวิจัย นวัตกรรม ควบคู่ไปกับการดูแลสังคมให้ครบทุกมิติ วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน
สปท.รายงาน หก วันหยุดยาวสงกรานต์เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง มีผู้เสียชีวิตรวม สองร้อยสามสิบแปด ราย บาดเจ็บ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก คน มี แปด จังหวัดยอดตายเป็นศูนย์ นายอัศสินสัมพันธรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี เปิดเผยว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนน ประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่ หก ของการรณรงค์สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิดเกิดอุบัติเหตุ สามร้อยสิบสาม ครั้ง ผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า ราย ผู้บาดเจ็บ สามร้อยสิบ คน สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง หก วันของการรณรงค์ คือตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง ผู้เสียชีวิตรวม สองร้อยสามสิบแปด ราย ผู้บาดเจ็บรวม สองพันหนึ่งร้อยสิบหก คน จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิต มี แปด จังหวัดจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุดได้แก่นครศรีธรรมราช เก้าสิบเอ็ด ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุด ได้แก่เชียงใหม่ เก้า ราย จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงที่สุด ได้แก่นครศรีธรรมราช เก้าสิบหก คน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี